ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับปาทิตาปาทิตาค่ะมาอยู่ มาอยู่ค่ะสองห้าหนึ่งแปดเกิดวันพุธโอ้มาอยู่เลยเหรอ เออดีจังเลยนะเวลาไม่ทราบนะอ่ะเดี๋ยวดูให้ มาอยู่ค่ะสองห้าหนึ่งแปดนั่นคืออะไรปีพศที่ไปอยู่หรือว่าเลขที่บ้าน สองห้าหนึ่งแปดเนี่ย เลขที่บ้านเนาะ ไปอยู่อเมริกาดีดีอยู่รัฐไหนครับเนี่ยนะอยู่รัฐไหน เผื่อมีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมเยียนกันนะมีลูกศิษย์ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ น้องแนนอยู่ไหนเนาะอยู่ชิคาโก้หรือเปล่าเอ๊ะน้องแนนอยู่ที่ไหนจันลืมแล้วเออ อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาคิวปานิตาปาทิตาก่อนนะปาทิตาเลขที่บ้านนะปาทิตานะ อ่ะ ปาทิตา พุธกลางวันโอ้จะถึงวันเกิดแล้วโอ้โห วันคริสต์มาส เกิดวันคริสต์มาสโอ้โห ดีจังเลยอ่ะ เวลาไม่ทราบเหรอ ขออธิษฐานก่อนถ้าเวลาไม่ทราบเนี่ย เวลาไม่ทราบไปต่างประเทศปีไหน ปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งไหม ปาทิตาไปปีไหนเนี่ย ไปอยู่อเมริกาปีไหน อยู่เวอร์จิเนียโอ้โห โอ้โห อาจารย์ชอบมากเลยนะเวอร์จิเนียเนี่ย <laughs> ไม่เคยไปนะ <laughs> ชื่อมันเท่ดิ <laughs> ชอบชื่อ เวอร์จิเนียนะ ดูในหนังเรื่องอะไรนะ จอห์นคาร์เตอร์ <laughs> ชอบมากเลยนะ ดูจอห์นคาร์เตอร์แล้วแล้วมันมีเวอร์จิเนียเวอร์จิเนียเลยชอบตั้งแต่บัดนั้นเลย <laughs> อ๋อมาสิบสองปีใช่ไหม งั้นตรงเลยนะ ถ้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกปีอ่ะรอบหนึ่งนะของรอบรอบก็เป็นสิบสองนะหกปีเป็นสิบสองงั้นตรงนะอยู่ที่เดิมนะเอางั้นอาจารย์ผูกแล้ว เออเนี่ยถ้าอธิษฐานแล้วมันจะมีโอกาสพัวๆนะ อ่ะเป็นคนลุยๆไหมล่ะ นะปาทิตาลุยไหมเออ หกปีที่แล้วอ่านะได้ ครบสิบสองปีเดือนหน้าโอ้ยเอาดีจังแล้วติดตามอาจารย์มานานหรือยังเนี่ยทำไมวันนี้มีโอกาสได้มาได้คุยกันเนี่ยนะ อืม ไปทำงานอะไรอยู่ ปาทิตา ไปทำงานอะไรครับ แล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนลุยๆหรือเป็นคนที่ลังเลบ้างไหนลองบอกอาจารย์หน่อย เพิ่งได้ติดตามวันนี้เลยค่ะโอ้โห อ้าวแล้วใครแชร์ไปให้เนี่ยไปเจอได้ยังไงเนี่ยนะ คือก็ไหนปาทิตาบอกอาจารย์หน่อยว่า เราคิดว่าเราเป็นคนหนักแน่นลุยๆหรือเราเป็นคนที่อ่อนไหวลังเลไหนบอกหน่อยสิเออจะได้เป๊ะๆเลย นะเพราะถ้าไม่รู้เวลาเกิดเนี่ยอาจารย์จะต้อง อธิษฐานเอานะแล้วไม่ได้ยกผ่านด้วยอันนี้อธิษฐานเอานะ อืมคิดว่าตัวเองเป็นคนลุยๆ หนักแน่นลุยๆหรืออ่อนไหวลังเลบ้างอย่างเงี้ย มาแต่งงานได้สามีคนที่นี่ <laughs> เป็นคนสองอย่าง <laughs> ลุยๆแต่อ่อนไหวลังเล อ่ะงั้นอาจารย์ให้อันนี้ละกัน คือเท่าที่ดูดวงชะตาเนี่ยนะ เหมาะ รู้ไหมว่าเราลัคนาสถิตอะไรอ่ะเออ ถ้าจากที่อธิษฐานเอานะ ให้ยึดว่าเป็นลัคนามีนจงจำเอาไว้นะ แล้วแล้วคราวนี้เดี๋ยวดูเลขที่บ้านแล้วกันนะเด็ดยิ่งกว่าเด็ดอันเนี้ย สองอย่างอ้าว คือเลขที่บ้านนี้เนี่ย มีเลขหนึ่งที่ห้ามใช้นะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรที่มากมายนะคืออยู่บ้านเนี้ยถ้าอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยนะมันจะส่งผลไปในเรื่องของการที่ตัวเราจะต้องเป็นผู้รับฟังนะจะต้อง คือจะเป็นใหญ่ไม่ได้อะนะอาการมันเป็นอย่างนี้ไหมล่ะตอนเนี้ยเราต้องรับฟังไหมหรือว่าเราเป็นใหญ่ได้แต่ถ้าถ้าดูผูกจากดวงชะตาแล้วเนี่ยถ้าอยู่หลังเนี้ยเราต้องเป็นผู้รับนะ จะเป็นใหญ่ไม่ได้นะถ้าเป็นใหญ่จะขัดแย้งนะมันก็ชาร์จพลังเนี่ยชาร์จพลังไม่ลื่นเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยรื่นนะ อืม ปานิตาปานิตาอ่ะเป็นยังไงบ้างปฏิตาปฏิตาเรียกผิดเลยนะ อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะอืมได้เป็นใหญ่ไหมหรืออยู่แล้ว ต้อง ไม่มีปากไม่มีเสียงอืม ปฏิตาบอกอ้ายขนลุกเลยค่ะแม่นมากค่ะใช่เลยโอ้โหเออนั่นแหละก็คืออาจารย์อธิษฐานครูเมื่อสักครู่เพราะไม่รู้เวลาเกิดนะแล้วก็ พอผูกลัคนาเสร็จแล้วนะดูลัคนากับเลขที่ที่เราไปอยู่อาศัยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้นะเออเห็นไหมรับฟังอย่างเดียวเลยนะขนลุกเลยนะเอออ่ะงั้นก็ต้อง คือถ้าสมมตินะถ้าอยากจะแก้เออไม่ให้แฟนรู้แฟนไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเราแก้ด้วยอักขระและมนต์คาถานี่เขาไม่มีทางรู้เดี๋ยวติดต่อน้องอุ้มแล้วเอาบางอย่างไปใส่ไปแก้เราจะสามารถแผดพลังได้ในอนาคต เออเอาไหมล่ะเออปาทิตาอยากแผดพลังไหม ถ้าอยากเป็นใหญ่แผดพลัง ติดต่อที่น้องอุ้ม เออสามีเป็นฝรั่งใช่ไหมถ้าสามีเป็นฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องหรอกเออเราเดี๋ยวเรามีแก้ด้วยมีอักขระยันต์บางอย่างไปติดนะไปติดตัวเลขไปเสกไปพูดอะไรอย่างเงี้ยนะเออไปปรับโฉลกนะไปปรับโฉลกซะหน่อยมันก็จะส่งผลมาที่ตัวเราเวลาเราอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็จะมีพลังงานสะสมมาที่ตัวเราตัวเราตัวเราจนเราสามารถที่จะแผดพลังได้เออ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงและให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางสายญาติอย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างนี้จะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ